เมื่อวานเซ็นแล้วปั๊มหรือไม่เซ็นก็ได้
ไม่เซ็น
ว่าไงผู้ใหญ่
น้องวัวเขาคนละนั่นแหละได้แฮร่องเลยน้องเลย
เดี๋ยวใครที่มาเดี๋ยวก็
นั่นน่ะ
มันมาแจ้งรายชื่อ ก็ได้เลยนะ แจ้งรายชื่อที่ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่จดชื่อมา
นี่ไง
อันนี้จัดการเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่ว่าผ้าห่มทางคณะเขามาแจกให้ชาวบ้านครับ พอดีชาวบ้าน ที่นี่เป็นหมู่เก้าแล้วก็อยู่ทั้งหมดเป็น4ป๊อก แต่หมู่บ้านชาวบ้านที่จะมาร่วม 2ป๊อก3ป๊อกครับ
สองป้องสามป้องครับ
แล้วก็พอดีเมื่อวานนี้เช็คเฉพาะหมู่บ้านนี้60กว่าหลังคา ก็60กว่าผืน ก็เลย คนที่มาเพิ่มอีกก็เลยว่าให้เช็ด รายชื่อที่ผู้ใหญ่แล้วก็ อาจจะเขียนรายชื่อแล้วก็ให้มารับผ้าห่มเพิ่มเติมที่ทางคณะเขาแจก ได้รับผ้าห่มนี่ชาวบ้านเขาดีใจมากเลยครับเพราะอากาศแถวนี้บางที บางคืนนี่หนาวมาก
ก็อยากให้ครูประชา
ครับ เอา
ช่วยแนะนำวิธีการใช้การบำรุงรักษาสิ่งของที่
ครับ
พวกเราบริจาคมาให้มันอยู่ได้นานๆครับผม
สุดยอดครับ ก็จะใช้โอ้โหใช้จนคุ้มครับ
นั่นแหละครับก็คือต้องฝากเพราะว่ามันมีคือผมเคยไปบริจาคของหลายที่แล้ว
ครับ
เขาก็จะพูดว่าบางทีบางครั้งเขาได้สิ่งของบางอย่างไปแล้วเขาอาจจะไม่รู้วิธีใช้ หรือไม่เก็บรักษา
อ๋อ ครับผม
มันก็จะทำให้มันหมดอายุการใช้งานเร็ว
ครับผมครับ
ครับผมก็ฝากครูประชาตรงนี้ด้วย
ได้ ครับ รีบด้วยอย่าจะแหละเดี๋ยวมาเอาผ้าห่ม
ทีนี้ยากก็
นี่เขาถามว่า ไอ้หนังสือฉบับนี้คืออะไรกระดาษใบนี้คืออะไรก็เลยว่า ให้มารับผ้าห่ม นี่ ครูใหญ่จัดการปั๊มตามโรงเรียนไว้ <laughs> นะเดี๋ยวมาเอาผ้าห่ม